เอาศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวประจำวันให้ฟังลูกหลาน วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีมะโรง มีพระ ที่มาฉันที่ถ้ำกงเพล วันนี้สิบเจ็ดรูป แล้วก็เมื่อวานอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ว่าหลวงพ่อจะกลับวัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็ศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็นิมนต์ หลวงพ่อทางในวัด ไปก็คงจะ ไม่ได้พักผ่อนคงจะไปดูการดูงานแต่ก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะ ปกติเท่าไหร่น่าจะพักผ่อนที่ถ้ำกลองเพลจะมีโอกาสมากกว่า เพราะฉะนั้นตอนตอนเช้าอย่างนี้ก็รับแขกรับคนศรัทธาญาติโยม อย่างวันนี้เราคงไม่มากแต่ก็ตอนบ่ายก็คงจะ ถือโอกาสพักผ่อนตลอด เพราะว่าทาง ออกมาจากโรงพยาบาลเขาเนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของหลวงพ่อเหมือนกัน ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่ก็ไม่ถึงกับหนักหนาแต่ก็ต้องระเวียงระวัง พอสมควร แต่ถึงมาอยู่ที่นี่ก็เถอะตั้งแต่มากับภาระ มีการประชุมบางปอหลวงพ่อขาดไปหลายวันนะลูกหลาน ขาดไปตั้งสิบกว่าวัน พอกลับมากับงานมันก็ต้องพอกพูนเหมือนกับเรา ทำงานทุกวันทุกวันถ้าทำงานทุกวันงานมันก็ ไม่มีปัญหาใช่ไหมแก้ปัญหาเฉพาะไปเป็นเปาะๆไปแต่แต่ละวัน แต่นี้ถ้าหากว่าเราหนีไปออกไปกลับมาเนี่ยครับ เขาบอก งานมันก็พอกหางหมูตรงพอกหางหมูเลย เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็มาทั้งมีการประชุมบ้างมี เส้นท่านตรงเส้น เส้นนั้นเส้นนี้บ้างนะลักษณะอย่างนั้นล่ะ แต่เมื่อวานก็เหมือนกันนะ พอฉันยขันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็นะ แต่ในขณะที่หลวงพ่อไปเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช แต่ทาง คณะกรรมการที่สร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริสโตอย่างไป พวกเราเห็นเนี่ยนะ ก็มีการประชุมกันเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสองนะลูกหลานสิบวัน ประชุมกันวันที่สิบสองพฤศจิกายน พอประชุมเสร็จแล้วเขาก็ต้องเบิกจ่ายงวดงานที่เจ็ดนะ หลวงพ่อก็อยู่กรุงเทพใครจะเป็นคนอนุมัติ เรื่องการเบิกจ่าย หลวงพ่อในฐานะที่เป็นประธานการก่อสร้าง หลวงพ่อก็เป็นผู้อนุมัติเป็นผู้เบิกจ่าย นะหลวงพ่อก็ได้ เข้าประชุมทั้งที่ไม่สบายก็นั่งประชุมทางออนไลน์ ที่โรงพยาบาลศิริราชที่ห้องประชุม ทางนี้ก็ ทาง วัดป่านาคำน้อยเนี่ยก็ขึ้นจอ คณะกรรมการทั้งหลายขึ้นจอ หลวงพ่อก็นั่ง <laughs> ประชุมอยู่ที่โรงพยาบาล จากนั้นก็อ้าวอนุมัติไม่มีอะไรเรียบร้อยงวดที่เจ็ด แต่ว่างวดที่แปดอีกเป็นวันที่วันที่เก้านะลูกหลานนะวันที่เก้า ธันวา วันที่เก้าธันวาเนี่ยเป็นงวดที่แปดแต่งวดที่เจ็ดเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ เขาก็ชี้แจงให้หลวงพ่อฟังเนี่ยนะหลวงพ่อให้ผู้จัดการ เมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อพอได้รับแล้วหลวงพ่อก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะลูกหลานเพราะว่า ตามปกติหลวงพ่อเนี่ยไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตามไม่จริงทางบริษัทใหญ่ๆอย่างนี้โดยมากก็เมื่อเซ็นสัญญาก็แล้วก็เป็นเดือนสองสามเดือนเขาจึงจ่ายกัน แต่หลวงพ่อไม่ หลวงพ่อว่าเมื่อเขาทำงานเสร็จแล้วเป็นหน้าที่เป็นเงินของเขา ไม่ใช่เงินของเราเราก็ต้องรีบให้เขาเพราะว่าเป็นหน้าเป็นเงินของเขาแล้ว เราจะไปอยากกระยื่นอยู่ทำไม รีบๆให้เขาเพื่อเขาจะได้ไปจ่าย งานจ่ายลูกน้องบริวารเขา ถ้าเงินดีเงินคล่องงานมันก็ก้าวกระโดดมันก็ก้าวเดินได้ ถ้าเงินมันฝืด <laughs> เงินมันอืดเงินฝืด งานมันก็ ไปเชื่องช้าเหมือนกันนะนะเพราะอะไรเพราะ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายลูกน้องใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเราที่เป็นเจ้าของของงานเราก็ถึงต้องคิดถึงใจของผู้ที่เขามารับงานด้วย ทำงานตากแดดตากฝน ไอ้หลมผอมผอกนะ พอจะเบิกเงินตอนนั้นเลย เบี้ยวนั้นเบี้ยวนี่ทานนั่นแต่ทานนี่ หลวงพ่อว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นสำหรับหลวงพ่อเอง พอเขาเบิกจ่ายเบิกขึ้นมาหลวงพ่อก็ต้อง รีบจ่ายให้เขาทันทีนะ เพราะมีความจำเป็นบางบางสิ่งบางอย่าง เป็นเสียแต่ได้ตกลงกันไว้แล้ว ถ้าตกลงกันนะเออเอา ให้มันเสร็จซะก่อนนะค่อยจ่ายนะอันนั้นก็ต้องเป็นอีกแนวหนึ่งอีก ถ้าจ่ายเป็นงวดงวดก็ต้องต้องต้องเริ่มกันนะแต่ข่าวนี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ วันนี้เมื่อวานเนี่ยเขาเบิกประชุมกันวันที่สิบสองวันที่ยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อก็ให้ผู้จัดการสุเทพเนี่ยเป็นเป็นผู้ไปเบิกจ่าย งวดงาน เอาเงินคณะกรรมการวัดตกลงแล้วกับเงินเงินวัด แต่ว่า เงินมูลนิธิ สุขุโม พอเงินงวดที่หกนั่นนะผู้จัดการสุเทพก็อยู่ที่นี่นะ เงินงวดที่หกทั้งหมดหมด ไม่พอ สุขุโมร้อยห้าสิบล้านเนี่ยไม่พอได้เอาเงินของ ของวัดกฐินผ้าป่ากฐินผ้าป่าที่เงินบริจาคผ่านเข้ามาเนี่ยสมทบเข้าไป ประมาณสักสามสี่ล้านมั้งสามสี่ห้าล้านสามประมาณสามสี่ล้านพอ เริ่มเริ่มถกเงินวัดนะท่านี้นะ เงินกฐินเงินผ้าป่าเงินบริจาคจากศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เมื่อวานเนี่ยไปว่างวดที่เจ็ดไปว่า เงิน เงินของบริจาค เพียวๆเลยท่านนี้นะ เงินบริจาคก็โอนเข้ามา มาจ่ายเมื่อวานเนี่ย แปลว่าเงิน ทางสุขุโมที่มาถวายมา ปวารณามาร้อยห้าสิบล้านหมดแล้ว ต่อไปนี้ก็คงจะใช้จตุปัจจัยของเริ่มของวัดและลูกหลานศรัทธาญาติโยมถวาย มาคนละมากคนละน้อยเก็บหอมรอมริบเอาเข้าบัญชี แต่เมื่อวานนะจ่ายเบิกจ่ายงวดที่เจ็ด ประชุมเมื่อวันที่สิบสองอย่างที่ว่านะ ตาจ่ายเงินวันที่จ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเมื่อวานเนี่ย แต่เมื่อจ่ายแล้วก็ต้องบอกหลวงพ่อก็ทำมีโอกาสก็ต้อง เรียนบอกกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าเพราะเจดีย์สร้างแล้วไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ เงินที่ถวายมาก็ไม่ใช่เงินของหลวงพ่อไปหารับจ้างมาไม่ใช่เป็นเงินบริจาค ในเมื่อจ่ายออกไปก็ต้องชี้แจง บอกกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้รับรู้รับทราบร่วมกัน ถ้าผู้ไม่อยากจะทราบก็ไม่ว่ากันปิดหูซะกระจบไม่ต้องฟัง แต่หากว่าผู้ที่ อยากจะฟังอยากจะรู้เออไปถึงไหนหลวงพ่อ งวดที่เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่งวดนี้นะ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะลูกหลานนะเบิกจ่าย เบิกจ่ายทั้งหมดสิบหกล้าน เก้าแสน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ สรุปแล้วก็คือ สิบหกล้านเก้าแสนพูดง่ายๆนะ ส่วนปลายมันต้องไม่ต้องคิด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน พูดง่ายๆ สิบหกล้านเก้าแสน แต่ภาษีจ่ายภาษี สรรพากร หักนะหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดนะลูกหลานเขาจะไป หักจากผู้รับเหมาสี่เปอร์เซ็นต์ เขาหักผู้ว่าจ้างเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ภาษีมูลค่าเพิ่มเขาหักหน้าที่จ่ายพอเราจ่ายให้บริษัทฤทธาเนี่ยเราก็หัก ทำภาษีทำรับทำรับ ไปยื่นให้กับ สรรพากรเป็นเงิน ห้าแสน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ สรุปแล้วก็คือห้าแสน จ่ายภาษีเขาในห้าแสน สรรพากร แล้วก็จ่ายฤทธา ฤทธาได้รับเท่าไหร่นะบริษัทฤทธาได้รับ ที่เงินโอนเข้าไปเพียวๆเพื่อแจกลูกน้องเงินเดือนของลูกน้องบริวาร และก็ค่าวัสดุที่จำเป็นที่บริษัทที่ตกลงกันไว้ เพราะเขาเหมาทั้งค่าค่าค่าแรงทั้งค่าวัสดุด้วยนะลูกหลานนะ ที่ว่าสี่ร้อยสิบล้านสองแสนนะ ทีนี้ก็เป็นเงินเท่าไหร่งวดที่เจ็ดเป็นเงินสิบหกล้าน สิบหกล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสองบาทห้าสิบเก้าสตางค์ นี่แหละโอนจ่ายเมื่อวานนะลูกหลานนะ สรุปแล้วก็คือสิบหกล้านสี่แสน เบิกสิบหกล้านเก้าแสน ภาษีมูลค่าเพิ่มห้าแสน จ่ายฤทธาสิบหกล้านสี่แสน อันนี้บอกง่ายๆนะ ปลายปลายมันไม่ต้องเอาหรอกมันจุกจิกมันจำยากนะ อันนี้ก็คือ ที่หลวงพ่อที่จะกลับไปก็คือไปทำตรงนี้แต่หลวงพ่อไปทำให้ผู้จัดการเสร็จแล้วหลวงพ่อก็นะ มาพักอยู่ที่ถ้ำกลองเพลต่อ แล้วก็คงจะบิณฑบาตกับลูกกับหลานวันถึงวันอาทิตย์นะลูกหลานนะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะ วันเสาร์วันพุธนี้กับวันอาทิตย์วันมะรืนนี้นะ ตอนบ่ายๆหลวงพ่อก็คงจะกลับวัด ไปดูการงานเพราะห่างจากวัดมานานเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่สองนะลูกหลานนะ วันที่สองไปทอดกฐินห้วยสวกวันเสาร์วันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน ถ้าจะกลับไปก็คงจะเป็น ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าวัด อันนี้ก็เราเก่าให้ลูกหลานคณะทาญาติโยมได้รับทราบ แต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานนะอยู่ณสถานที่ใด เป็นคนดี อยากจะให้ลูกหลานคณะศรัทธาญาติโยมผู้น้อยเป็นคนดีผู้ใหญ่ต้องเป็นคนดี อย่าทะเลถลาย อย่างหลวงพ่อเหมือนกันนะ บางทีเห็นพระลูกหลาน เวลารับบิณฑบาตก็ดีเบิร์นบิณฑบาตก็ดีทำลุกเล็กลุกเล็ก หลวงพ่อว่าได้ เราเป็นพระนะไม่ใช่เราเป็นลิงนะ ไม่ใช่เราเป็นหมานะเราเป็นพระนะ ให้รู้จักสถานะสถานะของพระนะ พระต้องเป็นยังไงต้องอยู่ในสถานะความสงบเสงี่ยมพอสมควรไม่ใช่จะจีบปากจีบคอก็ไปถึงขนาดนั้น แต่ก็อยู่ในอาการสงบสงบรู้ไหม กระตุงกระติงกระดุกกระดิก อย่างนั้นไม่ได้ไม่ถูก ไม่ใช่เรื่องของพระ พระจงอยู่ในอาการสงบ อันนี้ไม่ใช่แต่พระนะ เราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายก็เช่นเดียวกัน ก็ทำตัวอย่างให้ลูกให้หลานเขาเห็นเป็นตัวอย่างไม่ใช่จะไปกินเหล้าเมายา ออกนอก ทางฟ้อนเติงเยิงต่างยาง <laughs> ในถนน เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่เป็นวัฒนธรรมอยู่แต่เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดี ถ้าลูกหลานทุกคนทำอย่างอย่างนั้นทุกคน ไม่รู้จักกาลเทศะเป็นไงเสียหาย เพราะนั้น การที่จะกระทำสิ่งไหนก็ตาม อย่างที่หลวงพ่อเคยพูดเคยกล่าวให้กับพวกเราทุกท่านอยากจะให้ ลูกหลานของเราเป็นคนดีก็ต้องทำดีให้ลูกหลานของเราดู อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาดีก็ต้องทำดีให้ลูกศิษย์ลูกหาดู อยากจะครูโรงเรียนก็เหมือนกันอยากให้นักเรียนดีก็ต้องทำดีให้นักเรียนดู จากนั้นก่อนเนี่ย การอยู่ณสถานที่ใด เพราะเราอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมอยู่เป็นวัดวาศาสนา แล้วก็ต้องทำตนให้เป็นคนดีแล้วก็ จตุปัจจัยที่ได้บริจาคมา จะเป็นมากน้อยขนาดไหนก็ตาม เราก็ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ อย่างเราเป็นพระเนี่ยอย่ามีนอกอย่ามีใน โยนนั้นโยนนี้ ไม่ถูก เพราะเป็นเงินของพุทธศาสนาถ้าให้ก็ให้ด้วยความจำเป็น มีความจำเป็นเกี่ยวข้องเจ็บไข้ได้ป่วยอันนั้น แต่ขนาดหมาเราก็ยังให้ใช่ไหมล่ะยังหมาก็ยังให้อาหาร ลูกน้องบริวารจะไม่ให้อาหารจะไม่ให้ค่าทดแทนจะเลยมันก็ไม่ได้ไม่ถูก มันก็ต้องให้ตามความเหมาะสมนั้นๆแต่ไม่ใช่ว่าจะถมให้จนเขาร่ำรวยจนเป็นเศรษฐีจนทำมาค้าขายอันนั้นไม่ถูกเป็นเงินของ เป็นเงินของพุทธศาสนาเป็นจตุปัจจัยของพุทธศาสนา นี่แหละทุกวันนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ที่ สื่อต่างๆเอามาตีแผ่หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ การตีแผ่ของสื่อหลวงพ่อก็ตำหนิ ตำหนิในการตีแผ่ของสื่อเหมือนกัน ไม่เจตนาอะไร อันไหนจุดไหนที่จะขายดีก็ตีแผ่อย่างนั้นใช่ไหม แต่ส่วนอื่นดีทั้งหมดใช่ไหมคนในประเทศชาติวงการอื่นๆดีหมดใช่ไหม มันก็มีดีมีเลวด้วยกันทั้งนั้นแหละขนาดตัวของผู้ตีข่าวก็เถอะนะ พอเปิดโปงออกมาเท่านั้น ดูไม่จืดอีกเหมือนกัน ก็เพราะเหตุอะไรก็เพราะมันมีความดีความชั่วอยู่กับทุกคน แต่คิดยังไงก็ตามถ้าคิดจะทำอะไรก็ต้องมองดูมองเขามองเรา อย่าสิ่งที่มันไม่ดี เเราก็มีอยู่ทุกคนมันไม่ดี แต่ก็ไม่น่าจะ เอามาเตลิดเปิดเปิงตีแผ่จนทุกสิ่งทุกอย่าง จนเขาอยู่ในอะไร เเป็นความลับของเขาในชีวิตของเขาเอามาตีแผ่หมด แต่ของตัวเองไงบางทีร้ายกว่าหมาอีกก็มี ก็ไม่เอามาออกมาตีแผ่ โทษของคนโทษคนอื่นแลเห็นเป็นภูเขา โทษของเรา แลไม่เห็นเท่าเส้นขน คนโบราณเขาว่านะ เขาจึงต่อไปอีกว่า ตดของตดคนอื่นเหม็นเบื่อเอาเหลือทน ตดของตนแม้จะเหม็นก็ไม่เป็นไรลักษณะอย่างนั้นล่ะ คล้ายๆว่าการที่จะกระทำสิ่งไหนก็ตาม การที่จะเปิดเปิดเปิดโปงเปิดผู้อื่นขึ้นมานะ มันต้องได้คิดเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามีอะไรกับ ทำอะไรก็เสียหาย เสียหายประเทศชาติบ้านเมืองก็มีนะลูกหลานนะ บางสิ่งบางอย่างแล้วน่าจะปิด ปิดของเป็นความลับของประเทศชาติอันนี้มาเปิดโปงหมด ไม่มีความลับ มีอะไรไม่มีความลับมันพูดแบบโง่ๆคิดแบบโง่ๆคนเราไม่ต้องมีหรอกความลับ ความลับในตัวของเราต้องมีใช่ไหม ถ้าว่าใครไม่มีความลับ พูดสิยืนยันได้ไหมว่าไม่มีความลับเอา ถ้าไม่มีความลับแก้ผ้าให้หมูดูสิได้ไหม ไม่ได้ครับ ปิดไว้เพราะอะไรเพราะเป็นความลับใช่ไหม แต่มันสรุปแล้วทุกคนมันต้องมีความลับแต่ตามไม่จริงความลับจุดนั้นในเรื่องนั้นๆมันจะเสียหายไหม ถ้ามันจะเสียหายก็ไม่ควรจะทำอะไรให้เสียหายต่อชุมชนและสังคมต่อบุคคลนั้นๆถึงจะเต็มนี้ก็ตำหนิอยู่ แต่มันผิดผิดวินัยผิดกฎหมายเอออันนั้นก็ว่ากันมันผิดกฎหมาย จุดนี้ ต้องเอากฎหมายเรื่องงานแต่ถึงยังไงก็ตาม เรื่องการพูดถึงกฎหมายก็ไม่น่าจะเอามาประจานทั่วบ้านทั่วเมือง มันก็เป็นหน้าที่ของพิพากษาอัยการ ทนายความหรืออัยการพิพากษาเขาจะให้เป็นผู้ดำเนินการในจุดนั้นๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาและตาญาติโยมนะลูกหลานหลวงพ่อได้ยิน ข่าวข่าวอะไรที่ลูกหลานมาเล่ามากล่าวให้หลวงพ่อฟังนะ พอหลวงพ่อก็นั่งหลับตาวิเคราะห์ดูลูกหลานทุกวันนี้ มีอะไร ดูดูแล้วก็สื่อต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวของพระสงฆ์ ไม่ควรจะประกาศ ถ้าว่าตามไม่จริงถ้าทำผิดจุดไหนเนี่ยเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดก็น่าเป็นหูเป็นตาจัดการเลย มันคนเลวคนชั่วพระเลวพระชั่วมันก็ต้องจัดการตามที่มันเรื่องมันเกิดขึ้น ในที่ไหนๆสำนักงานไหนๆมันมีคนเลวคนชั่วพุทธศาสนาพระตั้ง หลายแสนองค์ จะไม่ให้มีพระเลวเฉลยก็ไม่ได้ แต่จะปตีข่าวจนวงการเสียหาย แต่ศาสนาอื่นทำไมไม่ตีล่ะ ศาสนาอื่นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดใช่ไหม ไม่มีไม่ไม่มีความเสียหายใช่ไหม ทำไมไม่ตีเขาตีเขาได้ยังไง ขนาดไปพูดเฉยๆเขาก็ยังตบปากเอา <laughs> ได้ยินเขาเมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะ นี่แหละ หลวงพ่อว่า ทำไมล่ะพุทธศาสนาของเรา พอมาพูดเรื่องของพระมันๆนะใช่ไหม <laughs> ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ การที่จะกระทำสิ่งไหนต้องคิดให้รอบคอบซะก่อนมันจะเสียหาย ต่อวงการพุทธศาสนาไหมตรงหายต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหมผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในศีลในธรรมก็มีอยู่ พุทธศาสนา ในชาติไทยของเราถืออะไร ถ้าวัฒนธรรมวัฒนธรรมอะไร ศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมีแต่หลักของพุทธศาสนาทั้งนั้น ที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติ ในโรงร่ำโรงเรียน ที่ไหนๆแต่จะว่าไปในวัฒนธรรมไทย ก็โดยมากเป็นวัฒนธรรมของพุทธศาสนาทั้งหมด ที่เป็นส่วนมากเลยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดก็เป็นส่วนมากทีเดียวล่ะวัฒนธรรมของพุทธศาสนาที่สอนไว้ จริยธรรมมันดีงามอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลาน เป็นแนวความคิดให้กับลูกหลานได้ฟัง พอหลวงพ่อนะหลวงปู่หลวงตาเนี่ย ฉันจังหัน กับลูกกับหลานหลายยุงหลายฉางข้าวหลายยุงหลายฉาง พอได้ยินสิ่งไหนมาก็มาบอกมากกล่าวให้ลูกให้หลานได้ฟังเพื่อเป็นแนวความคิด เป็นแนวความคิด ให้ลูกหลานสำนึกสำเนียก ว่าคิดอะไรคิดดีทำดีพูดดีอันนี้คืออะไรนะ ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีไม่จะทำร้ายทำลายคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นก็ไม่ใช่ไม่เป็นผลดีสำหรับ คนในประชาติเสียนิสัยนะนิสัยไม่ดี คนในชาติมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของลูกของหลาน ต่อไปภายภาคหน้าอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ เอาวันนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารสูยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา